ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนช่วยรายงานตัวกับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์เดชพินนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ต้อยค่ะ
โอ้โหชื่อเล่นว่าพี่ต้อยผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อเสียงว่าอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางบุญนำสินลาลับนะคะ ชื่อเล่นว่าพี่นุชค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกพี่นุชเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
พี่นุชครับเหตุใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะก็จากการที่ได้ แบ่งปันนะคะ ของบริษัท World Class Innovation กับ3เกลอเวอร์เพนนี่นะคะ ก็มาเจอน้องต้อยนะคะ ก็ใช้มา 2 ปีกว่าแล้วค่ะ และทีนี้เห็นว่าน้องต้อยเนี่ยเขาใช้สามเกลอเวอร์เพนเนี่ย 100%เลยค่ะ
ครับ โอ้หลังจากที่เธอเก็บผลผลิตไปเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เธอมาใช้ 100% ครับมาถามพี่ต้อยดีกว่าครับพี่ต้อยครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นน่ะพี่ต้อยเคยเล่าว่าที่นี่นะครับสวนแห่งเนี้ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมา2 ปี
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แล้วตอนปีแรกๆเป็นยังไงครับที่เริ่มใช้
แรกๆใช้ก็เห็นผลเลยค่ะ
เห็นผลเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาไม่เห็นผลนี่เห็นอะไรบ้างครับในการเปลี่ยนแปลง
แตกยอดดีค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่เห็นว่าพี่ต้อยเนี่ยไปใช้ร่วมกับอย่างอื่นมันเป็นยังไงครับตอนนั้นอะ
อ๋อตอนนั้นมันไม่ตอบโจทย์ค่ะ คือมันดีไม่ต่อเนื่อง พอหยุดใช้ มันไม่พัฒนา มันไม่แตกยอด มันไม่แตกยอด
ครับ
ยิ่งใช้มันก็ยิ่งนิ่ง
อ๋อ
ยอดมันไม่ค่อยจะออก
หมายความว่าเราไปใช้ของผลิตภัณฑ์อื่นแล้ว
ใช่
มันก็นิ่ง
นิ่ง
ก็เลยหวนกลับมา
กลับหวนกลับมาใช้สามเกลอเวอร์เพนค่ะ แต่ของเกลอเวอร์เพนเนี่ย ของเขาใช้ไรจริงๆค่ะ เพราะว่าใช้แล้วยอดเดินต่อเนื่องเลย แล้วก็เขาใบใหญ่ใบกว้าง
ตอนที่เราใช้แล้วสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราไปใช้อย่างอื่นแล้วมันนิ่งมากเนี่ยอะไรที่เรากลับมาใช้แล้วเรามีความภูมิใจว่าสวนเรากลับมาแล้ว
มันประทับใจมากค่ะ บอกไม่ถูก ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าพืชเป็นยังไง มันสวยมากค่ะ คือประทับใจใบใหญ่ใบฟ้าง ใบเขาสมบูรณ์
ใบเขาสมบูรณ์ใช่ไหมครับเอาละครับผมมาถามตรงนี้เลยพาดกันมาที่ว่าสูตรใหม่ของบริษัท
ใช่
World Class Innovation เนี่ยนะครับได้ทำสามเกลอสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่มาเรานำมาใช้ตอนไหนครับ
ตอนมกราค่ะ ฉีดใต้ท้องกิ่งเพื่อกระตุ้นตาดอก
มาฉีดใต้ท้องกิ่ง
ใช่
มกราปี 68 นี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเผอิญสูตรใหม่เข้ามาแล้วทำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตาดอกของเรากับ
ใช่ อ๋อ
ต้นพืชของเราครับ
ดอกเยอะมากออกมาที่เห็นนะคะ
นี่ใช้พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเห็นตาดอกอย่างนี้
เปิดตาดอกประมาณ4 ครั้งได้ค่ะ
4 ครั้ง
ค่ะ
นี่ครับตั้งแต่มกราจนนี้ถึงปลายเดือนกุมภาแล้วดอกมันเป็นยังไงครับบอกลักษณะดอกความยืดความยาวความเหนียวอะไรของมันบอกให้หมดเลยครับ
ดอกเขาสวยมาก ดอกเขาอวบก้านยาว ดอกสวยจริงๆค่ะ
โอ้ครับแล้วมันมีกี่รุ่นครับผมเห็นไปเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับบางอันก็บานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ดอกเขาสมบูรณ์มาก มันคือสารอาหารในสามเกลอเวอร์เพนนะเขาครบถ้วนก็ออกมา3 รุ่นค่ะ
นี่ที่เราเห็นนี่ ดอกบานแล้วก็มีถูกไหมครับที่กำลังจะบานก็มี
ค่ะ
ออกมาใหม่ก็มีเพิ่งแตกตาดอกก็มีถูกไหมครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนี่ถือว่าอาหารครบถูกไหมครับอาหารครบถ้วน
ค่ะ ครบครบ ค่ะ
แล้วก็ขนาดนี้ทางใต้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาบอกว่าฝนเดือดมากเลยนะครับฝนตกมากน้ำชุ่มมากเลยอย่างเนี้ยมันมีผลต่อ ต้นพืชของเราอย่างไรครับ
มีผลค่ะเพราะว่าต้นพืชของเราจะดูดน้ำขึ้นไปเยอะแต่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราเอาอยู่ค่ะดอกไม่ร่วงไอ้ขั้วเหนียวหางแย้ยังปกติค่ะ
ก็หมายความว่าของเราไปช่วยสะสมอาหารทำให้ความเหนียวของขั้วดอกต่างๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ก้านดอกต่างๆที่ยึดดอกไว้เนี่ยไม่ทำให้ดอกร่วงซึ่งก็จะหมายถึงผลผลิตในวันข้างหน้าถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้พี่ต้อยครับถ้าฝนมันตกเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะกลัวกันเรื่อง
น้ำค่ะเรื่องน้ำ
น้ำทำให้ดอกร่วง
ทำให้ดอกร่วง
ผลผลิตก็จะหายไป
ใช่
ก็หมายความว่าพี่ต้อยวางใจตรงนี้
ใช่วางใจตรงนี้ค่ะมั่นใจมากค่ะ
โอ้โหเอาละครับผมถามอีกทีหนึ่งเห็นดอกอย่างนี้นะครับต้นทุเรียนเราอายุ9ปีถูกไหมครับ
ค่ะ
เราคิดว่า1ต้น เราจะไว้สักกี่ผลครับ
จะไว้สัก100 ลูกค่ะ
100 ลูกเลยนะครับ
ค่ะ
อายุ9ปีไว้100ลูกเลยต่อต้นพี่ต้อยคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับนี่
เป็นไปได้100%ค่ะ
100% ถ้าโดยทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ยที่เราใช้คู่หูมาเนี่ยนะครับพร้อมทั้งหญิงเกษตรเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยน้ำหนักเป็นยังไงครับ
ค่ะ น้ำหนักดีมากค่ะ
ครับในอดีตนะตอนที่เราได้7
ค่ะ
ตันนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำหนักดีและภูสวยหนามจะหนามเล็กหนามหยีอ่ะหนามหยีสวย
แล้ว ถือว่าคนมาสวนเรานี่ก็ต้องชื่นชมกันละ
ใช่หนามเขียวอะค่ะ
น้ำเขียวเลย
หนามจะเขียว
อย่างนี้ก็หมายความว่าปีนี้ถ้าเราดูด้วยสายตาอย่างนี้ดอกอย่างนี้ผลเราไว้100ผลต่อต้นผลของเราน้ำหนัก 3-4 ได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
3-4 กิโลนี้ได้แน่นอนนะครับ
ได้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะครับถ้าคาดการทั้งหมด250ต้นเนี่ยอายุ9ปีนี่ดอกออกทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะ
ทุกต้นเลย
ค่ะ
กี่ตันครับปีนี้
คาดการณ์ว่า15 ตันถึง20 ตันค่ะ
โอ้โห15 ถึง 20 ตันคือพลังของหัวใจพี่ต้อยที่บอกว่าปีนี้เธอจะไม่น้อยหน้าจากปีที่ผ่านมาที่มีความลังเลลังใจปีนี้เธอทุ่มเต็มที่ครับเพื่อความเจริญเติบโตของผลผลิตเธอในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เห็นแล้วนะคะว่าทุกต้นนะคะที่ดอกออกทุกกิ่งก้านนะคะ ก็น่าจะเป็นที่น้องต้อยคาดการไว้นะคะ เพราะว่าทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบนะคะ สมบูรณ์นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ300 ใบเนี้ยต่อเลี้ยงลูกหนึ่งลูกนะคะ เพราะฉะนั้นของน้องต้อยนี้ เขามีพร้อม เพราะฉะนั้น 15 ตัน 20 ตันที่น้องต้อยคาดหวังนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหนี่เสริมทัพด้วยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับว่าได้อย่างแน่นอนผมถามพี่ต้อยอีกทีนะครับพี่ต้อย โดยปกติชาวสวนเนี่ยเขาจะใช้ต้นทุนในการดูแลทุเรียนเนี่ยนะครับสวนอื่นๆที่เขาใช้เคมีเนี่ยกับสวนของเราเนี่ยถ้าโดยดูแลต่อต้นแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนของเราเนี่ยต่อต้นกับเคมีเนี่ยมันถูกกว่ากันเยอะไหมครับ
ถูกกว่ากันเยอะค่ะ
ครับสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ต้อยครับ ถ้าคนใช้เคมี100 บาทเนี่ยของเราใช้กี่บาท
ของเราใช้70 บาทค่ะ
70 บาทก็ถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปถูกไหมครับ
ลดลงเยอะค่ะ
ใช้น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ผลผลิตก็มากขึ้นด้วย
ค่ะ
พี่ต้อยครับในฐานะที่หัวใจของเราเนี่ยครับเป็นเกษตรกรที่แกร่งกล้าเรียกว่าหญิงเหล็กก็ได้ว่าได้ถูกไหมครับที่มาทำให้การยกระดับของการปลูกทุเรียนในจังหวัดชุมพรเพื่อต่อสู้กับสภาวะต่างๆไม่ว่าเป็นน้ำเป็นฝนเป็นลมหรือว่าเรื่องของสภาวะแห้งแล้งต่างๆพี่ต้อยอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าอย่างไรครับว่าการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ในการดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนเขาครับ
ค่ะสมาชิกท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนะคะลองมาเปิดใจใช้คู่หูดูนะคะของใหม่ใช้ไรจริงๆค่ะ
สุภาพสตรีที่เป็นหัวใจนะครับทำการเกษตรมาโดยตลอดเธอบอกชัดๆช้าๆว่ามันใช้ไหลจริงๆนี่คือพลังแห่งความสุขครับของนักการเกษตรท่านใดก็ตามทีครับที่กำลังคิดจะเลียนแบบทำเหมือนเสมือนนะครับก็ขอให้รู้เถอะครับว่ายังมีสตรีที่ทำการเกษตรอย่างมากมายที่เขาต้องการของจริงที่ไม่สามารถจะเลียนแบบได้เหมือนกับการที่เห็นด้วยตาเนื้อว่ามันเจริญเติบโตได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มีความสุขครับที่ได้มาเจอกับผู้หญิงที่ทำสวนด้วยตัวเองและรู้ด้วยตัวเองว่าอะไรดีอะไรเหมาะอะไรควรกับสวนของเธอวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปเจอกับทุกสวนที่มีความแข็งแกร่งด้านการเกษตรและยั่งยืนแบบเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ